กระทรวงพาณิชย์ถือเป็นหน่วยงานหลักที่มีหน้าที่ส่งเสริมและพัฒนาการค้าภายในประเทศ โดยมีความมุ่งมั่นในการสนับสนุนผู้ประกอบการทุกกลุ่ม และอีกภารกิจหลักของกระทรวงพาณิชย์ คือการสนับสนุนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่จะกลายเป็นส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในอนาคต ยิ่งในยุคที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ผู้ประกอบการรุ่นใหม่จึงมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศวันนี้เราจะพาไปสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างกระทรวงพาณิชย์ และกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่หอการค้า หรือ Young Entrepreneur Chamber of Commerce ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุนและพัฒนาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ในประเทศไทย
สวัสดีครับผมพงศิริกิติกรเศรษฐ์นะครับเอ่อประกอบธุรกิจด้านการเกษตรครับแล้วก็พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในอำเภอวังจันทร์ในบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับและระยองนะครับผมปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งประธาน YEC หอการค้าจังหวัดระยองครับผมเป็นกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ครับผมก็ในกลุ่มของเรานั้นก็มีนักธุรกิจจากหลากหลายธุรกิจ ในการเข้ามาใน YEC นั้นครับครั้งแรกที่ผมเข้ามานั้นน่ะคือเราไม่ได้คาดหวังอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่เรามาเนี่ย ต่างคนต่างมีความเชี่ยวชาญความถนัดในกลุ่มสมาชิกไม่เหมือนกันครับและต่างหลากหลายธุรกิจเนี่ยเข้ามาช่วยหนุนเสริมกันโดยในเป็นเหมือนเพื่อนกันครับเพื่อนกันและเป็นพี่เป็นน้องที่ให้คำแนะนำและให้ความจริงใจให้กันทำให้ในการปรึกษาหรือการค้าขายในกลุ่มของพวกเรากันเองมีความจริงใจและความสบายใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นทำให้ปัจจุบันเราก็ได้ขยายในโครงการของเราเนี่ยเข้าไปสู่ในปีแล้วมีโครงการ วาย พี ซี ซึ่งนำนักธุรกิจ YEC อบรมร่วมกับ กลุ่มข้าราชการรุ่นใหม่ที่เป็นระดับอาวุโสขึ้นซึ่งทำให้เรามีการเชื่อมโยงจากหน่วยราชการทุกหน่วยงานในรุ่นของรุ่นใหม่สอดคล้องและมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นและมีความรวดเร็วและ การปลูกฝัง ผู้นำความการในการเป็นผู้ให้ครับผม
นอกจากการเชื่อมโยงเครือข่ายแล้ว การสนับสนุนจากภาครัฐก็เป็นสิ่งสำคัญ
ภาครัฐภาคเอกชนภาคสังคมภาคประชาชนเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อส่งเสริมทางด้านธุรกิจ ธุรกิจและก็ชีวิตความเป็นอยู่การส่งเสริมสมาชิกด้วยกันเองให้มี ชีวิตความเป็นอยู่หรืออะไรที่ดีขึ้นด้านภาครัฐนั้นเราก็ ทำงานร่วมกับภาครัฐในหลายๆอย่างทั้งการประชุมกลอ กลอ กลกกร การประชุมทำงานร่วมกับพาณิชย์ท่องเที่ยววัฒนธรรมซึ่งผลงานหลายๆอย่างที่เราผ่านมาทั้งงานวิ่งระยอง Together โฟร์ ดี เอ็น เอ การสร้างอัตลักษณ์เพื่อนำมาส่งเสริมผลิตภัณฑ์การทำงาน ร่วมกับพาณิชย์จังหวัดเป็นหลักเพื่อส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนสินค้าด้านการตลาดต่างๆรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มการตลาดของกระทรวงพาณิชย์เพื่อส่งเสริม เอ่อ เอส เอ็ม อี ต่างๆในจังหวัดระยองครับผมในด้านการทำงานกับพาณิชย์หลักๆเราได้รับการส่งเสริมจากพาณิชย์เป็นอย่างดีมากในด้านการทำงานร่วมกันรวมทั้งส่งเสริมกันในกลุ่ม ผู้ประกอบการของใน YEC กันเอง และก็ลงไปช่วยวิสาหกิจชุมชน เพื่อต่อยอดให้เขามี ลู่ทางในการทำมาหากินและพัฒนาธุรกิจด้วยกันเองในอนาคตครับผม
คงจะได้เห็นความสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยคนรุ่นใหม่ ที่เชื่อมโยงเครือข่ายเข้าด้วยกัน ทั้งภาคเอกชนและภาครัฐ นับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างการผลักดัน โดยภาครัฐที่สำคัญและประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ